ครับตอนนี้อยู่ที่วัดป่ากิติยานุสรณ์นะฮะกับคุณแม่ชญาดานะครับ แล้วก็คุณนวลปิยธิดา นะฮะตรงโน้นเลยนะฮะ ตอนนี้เป็นวัดปางพุทธไสยญาตินะครับ เป็นพระนอน ที่ยาวทั้งหมด แปดสิบ เมตรนะฮะน่าจะใหญ่ที่สุดในในขอนแก่นก็เป็นไปได้ครับ หรือว่าในภาคอีสานใหญ่มากครับ นะวัดป่ากิติยานุสรณ์ที่บ้านท่าเสี้ยวนะฮะอำเภอภูเวียงครับ สวยงามครับวันนี้ฮะ ชัดเจนมากแล้ววันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับ วันนี้ ก็มา ไม่ได้มานานแล้วครับ แล้วยุคโควิดนี่ก็ไม่มีโอกาสได้มานะวันนี้ก็ได้เข้ามา สวยงามครับ ถ้าใครที่อยากจะมา เขาเรียกว่ามากราบมาเยี่ยมชมที่วัดนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอภูเวียงครับ บ้านท่าเสี้ยวฮะพิมพ์เข้าไปครับว่าวัดป่ากิติยานุสรณ์นะครับ สวยงามมากครับ เป็นวัดสายธรรมยุทธ์นะฮะสายหลวงปู่มั่น สายหลวงตามหาบัว แล้วก็พระอาจารย์ก็คือ พระอาจารย์ ปรี ปรีดีเนาะ แม่ พระอาจารย์ปรีดีครับหรือว่าพระอาจารย์จ่องนั่นเองครับ เจ้าอาวาสนะครับ สาธุสาธุสาธุครับไหน นี่ครับคุณนวลครับ สาธุนะฮะ คุณนายนวลนะครับ มาที่นี่นะครับคุณนายนวลเป็นไงบ้างมาไม่ได้ไม่ได้มานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
นะครับ ผมโอเคชัดชัดเจนครับวันนี้ <laughs> นะครับ อันนี้ข้างใน มาดูข้างในครับ นี่นะสาธุสาธุ สวยงามครับข้างในนะฮะคุณแม่ก็กำลังจะไหว้พอดี ตรงนั้นนะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับ สาธุสาธุสาธุครับ